โอเคครับเรามาทำฟาร์มต่อเลยนะครับ แม่งเมื่อกี้นี้อยู่ดีก็หลุด เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ เอาเป็นหินพอครับ หิน เอานี้ ทำป้ายด้วย ป้ายมีไม้หกอัน สติ๊ก อีกหนึ่งอัน แล้วก็ทำไปเลยโอ้ยร้อน โอ้ยไปนอนดีกว่าเว้ย ไม่น่าทำไมเมื่อกี้นี้ถ่ายแล้วมันไม่แหลกครับ แม่งหลุดนี่เอง แล้วมันไม่มีเสียงเดินอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไม่ไหนยังไม่ไหนยังไม่มืดยังไม่มืดเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มืด เหงื่อเต็มคางผมแล้วนะครับผมตอนนี้ เออมันวิ่งให้เนี่ย โอเคครับ แค่นี้ก็แค่นี้ครับ จากนั้นนะครับทำไงต่อ ตรงนี้ครับ หาอะไรอุดมันด้วยนะครับ หมู โอเคครับ แค่นี้ฟาร์มของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แค่หาทรายมาวางไว้ตรงนี้ครับ ทราย เดี๋ยวทรายมา ผมไม่แนะผมไม่แนะนำให้เป็นกาเวลนะครับ มัน มันขุดแล้วมันมีสิทธิ์กลายเป็นไอ้นี่ได้นะครับ ขอแนะนำให้เอาเป็นทรายดีกว่า แนะนำเลยนะครับ มันไม่ดีนะครับ กาเวล โอเคครับ ตรงนี้ไปถึงไหน ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วมันไม่กลายเป็นไอ้นี่ให้เราวะโอเคนะครับ คลิปถ้าจะลง YouTube นะครับ ลงได้แค่สั้นๆ ก็พอแล้ว นะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยติดตามชมวันนี้นะครับ บ๊ายบาย